Zoom Cloud Meeting เวอร์ชันสมาร์ทโฟน ตอนที่ หก สอนวิธีการเข้าประชุม Zoom ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Minova ไอ ที ยี่สิบห้า ชั่วโมง ผมพายนะครับ คลิปนี้นะครับจะมาสอนวิธีการเข้าประชุม Zoom นั่นเอง หรือการ Enjoy Meeting นะครับ เพื่อนๆสามารถกดตัว i ขวามือบนนี้นะครับ จะมี playlist นะครับ สอน How to Pro พี ซี Series นะครับ Facebook Series นะครับ จัดเต็มนะครับ Line Official Account Series นะครับ เกือบ เก้าสิบ ตอนแล้วนะครับ YouTube Series แล้วก็โปรแกรมแต่งภาพตัดต่อวิดีโออีกมากมายนะครับ โอเค ก็เปิดโปรแกรม Zoom ได้เลยนะครับ รอสักครู่หนึ่งนะครับ จะมีหน้าต่างแบบนี้ โอเคนะครับ ให้เราสังเกตด้านบนของจอนะครับ จะมีคำว่า join นะครับ อันที่สองนั่นเองเป็นรูปตัวบวกนะครับ สีน้ำเงินนะครับ กดเข้าไปเลยนะครับ ก็จะมีหน้าต่างแบบนี้นะครับ join a meeting นะครับ ให้เรากด ไอ ดี เข้าไปนะครับ เดี๋ยวผมจะกดตัวเลขก่อนนะครับ สอง ไม่ใช่สอง เก้า นะครับ เก้า หนึ่ง สอง นะครับ แปด หนึ่ง สาม เจ็ด เจ็ด หนึ่ง เจ็ด นะครับ เมื่อใส่ตัวเลขเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็สามารถแก้ชื่อได้นะครับ ตรงนี้นะครับ ด้านล่างนะครับ เราก็สามารถนะครับ ปิดเสียงก็ได้นะครับ แล้วก็ปิดวิดีโอก็ได้นะครับ เราควรปิดไว้นะครับ เวลาเราเข้าประชุมนะครับ เพื่อความสะดวกนะครับ ในการเข้าประชุมนั่นเอง บางทีเราเข้าไปแล้วเรายังไม่พร้อมนะครับ เราก็นะ โอเค เมื่อเราใส่ค่าต่างๆเรียบร้อยแล้วนะครับ ปุ่มสีน้ำเงินตรงกลางจอนะครับ จะขึ้นเป็นสีฟ้านะครับ Join Meeting นะครับ กดเข้าไปเลยนะครับ โอเค เมื่อเข้ามาสู่หน้าต่างนะครับ การเชื่อมต่อครับ ก็จะเป็นหน้าต่างแบบนี้นะครับ แล้วก็สามารถกดนะครับ Get it ได้นะครับ อนุญาตไหม อนุญาตนะครับ กดเข้าไป แค่นี้เองครับ ก็คือการเข้าประชุม Zoom นะครับ ส่วนวิธีการออกนะครับ ก็กดขวามือสุดนะครับ End เข้าไปเลยครับ ก็จะมีหน้าต่างแบบนี้นะครับ End Meeting นะครับ for all นะครับ หรือจะ Leave Meeting ก็ได้นะครับ กดเข้าไปนะครับ ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ วิธีการออกจากห้องประชุมนั่นเอง โอเค ก็จบแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ ถ้าถูกใจก็กดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์นะครับ ถ้าจะติดตามคลิปใหม่ๆ ก็กด Subscribe แล้วก็สั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ